โอ้โหกลางลมบึ้มเลยลงไหนพี่
เฮีย ลงต้องส่งโซนซ้ายไม่ทันมันอ่ะ
เออ เออเฮียมึงดู
เฮ้ยทำไมมันไปงั้นนะ
ลง
ไอ้เหี้ยมันพุ่งยังไงตัวนั้นน่ะ
เฮ้ยมันลงซ้ายว่ะเราไปขวานะ
ผมลงขวากันชั้นสอง
เออ ไอ้ลมไม่หุบลมหุบ
ปืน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 
เอาลมกูค้างอ่ะ
มีคนลงมาอีกพี่ชั้นหนึ่ง
อืม
ชั้นหนึ่งเลย
ลองข้ามมาเป็นคน ลองข้ามมา
แค่ขาดนัดเดียวเองเฮีย
ถ้าตีผมมีคน
พี่แทงให้
โอเค เดี๋ยวตัวเดียวนะ
อ่ะตัวเดียวอยู่นี่อยู่นี่
อยู่ของพี่อ่ะ
อยู่โต๊ะโต๊ะสนุกโต๊ะสนุก
ตายตาย เห็นแล้วเรารอดได้ไงเนี่ย
ที่เดิมเลยชื่อเดิมเลย
อืมข้างหน้าคนเดินอยู่
มีคนวิ่งอยู่
ใช่ใช่
มันนั่งอยู่ในพุ่มวะ
มันผมเห็นมันนั่งนิ่งๆอยู่
ตอนแรกมันเดินแล้วก็อยู่นิ่ง
ไหนวะ
ข้างนอกบ้าน
เนี่ยนั่งอยู่ข้างหน้าบ้านเนี่ย โอ๊ย ผลแล้วล่ะ
อุ้ย เฮ้ย
เจ็บปะ
มองไม่เห็น
แป๊บนึงบอกไม่ถูก
ข้าวแล้ว
ไม่ save ละ
น้องพี่น้องน้อง
อุ้ย save save save
เหี้ยโดนโดนผ่านพุ่ม
มันยิงกันอยู่เนาะไม่ตีเนี่ย
ใจเย็นเจ็บมากนะ
ข้าวเหลา
อุ้ย พาพล็อกอะไรเนี่ย
ข้าวเหลาข้าวเหลา
ฟ้าใจะเย็น
พี่ยิงไปหัวตัวตัว
มองไม่เห็นอะไรเลย เลยดับ
บอกผมดึงหาไปแล้ว
ให้มันดึงเสร็จแล้วปะ พี่กำเนิดฮะ
ใช่สองตัว
ระเบิดเต็มหน้าเลย
ข้างบนอีกชั้นสองอีกตัว
โอเค
หน้าพี่
แล้วฟ้าใจะเย็น
ใช่ใช่ นี่มันเสียปวดสองกระบอกเลยวะ
เอ้ยเมื่อกี้มันคานไปไหนแล้ววะ พี่
ไม่ชัวร์พี่
ไม่หรอก ยังไม่ได้ค้านอยู่ห้องนั่นแหละ
คาน
อุ้ย ตายแล้วเนี่ย
อ๋อ
ใจเย็นชั้นสามเลย
ตายแล้วเหรอ
ยังอยู่ชั้นสามอ่ะ
เฮ้ยหัวแตก
สองตัว
อีกตัวอยู่ชั้นไหน
อีกตัวน่าอยู่ดาดฟ้า
อยู่ด้วยกันเลย
โอเค
ไม่มีดาดฟ้านะน่าอยู่ชั้นสามคูนะ
โอเคพี่
ไม่มีสโคปป่ะเบียร์ข้างบน
ไม่รู้พี่ไม่ได้ดู
ทรมานว่ะแค่ต้องมาถางตาดูเรดดอท
อืมสวย
สภาพตอนนี้ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้ว
เอาน็อก
ขวา
เฮ้ยมันมันมาคอร์ตี้กันแล้วระวัง
ตรงบนก็แล้วกัน
พี่เดินลงข้างบนนี่ ได้ปะ พี่เน็ตห้องเล็กไปพี่เน็ตห้องเล็กไป
หายแล้วพี่ เฮ้ยมันอยู่ในห้องในรูในรูอยู่ในรู
ไปไป
น็อกอีกตัว
สวย
นี่มาตี
หมอเปตตี้หนึ่ง และแอลปะ
ใช่ ที่จะผมส่วนโคตรเวอร์เมื่อกี้ตอนยิงเบียร์ ส่วนมันพุ่ง
ไปไหนแล้ววะ ไม่เดินเลย
เงียบ ไม่น่านี่นี่นี่ไม่น่าจะตึกนี้ เห็นกล่องอยู่
หน้าเบียร์ใจเย็น หลังกำแพง เหลือตัวเดียวเหรอวะ
วัดวิววัดวิว น่าจะเหลือตัวเดียวได้อยู่เราฆ่ามันไปสามตัวแล้วไม่ใช่ ไอตีไทยอะ
มีคนวิ่ง
แล้วจอดอีกแล้ว
มีคนวิ่งมีคนวิ่งซ้ายมือ
เออมีคนวิ่งออกมาด้วย
เอาน้ำมันหมดไอ้เหี้ยโอ้โหโคตรทัมมิ่ง
เชี่ย เราไปเปิดจุดแล้วด้วย
โอ้ยกูเหลือเชื่อ
ตัววะนะ
แข็งแรงต้องเติม ไปพี่ไปต่อไปต่อไปต่อ
ไม่ไม่น้องอ่ะสองตัว มีสองตัวปะ
ไปชิว
สองตัวอีกตัวสีแดง
ไอตัวขี่รถอยู่พี่ฝั่งซ้ายขี่รถไปจอดซ้ายปะ
เฮ้ยไม่น็อก
บนหัวมีคน
มันกินอะไรอ่ะ
น็อกแล้วน็อกแล้วน็อกแล้ว
พี่ล็อกให้อยู่
หมด
มันกินอะไรมาวะพี่ผมยิงแม่งตัวหัวหัวไม่น็อกไอ้สัตว์
เลย ลืมเติมน้ำมันให้เมื่อกี้
มีรถเหลือ
ตดไปไหนวะ
เปลี่ยน
น้ำมันถัง
เฮ้ยเหมือนมีรถขับมาเลยวะ มีรถขับมาจากแยกรถ กำลังขับมา
รอดิเซอร์ไพรส์
จอดเหรอวะ มันหายไปไหนอะ จอดบ้านพี่ ทิมได้นะล็อกให้ได้
บ้านซ้าย
บ้านมักเหลือง
เต็มไหมเว้ย บุ้ม
ไป
กำแพง
บุ้มบุ้ม
ไปไป
มันขี่ไปตรงข้าม อีกคันหนึ่งอะ
ไม่มีอีกคันหนึ่ง
ไม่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 คนละคันปะ
มีคันมีตัวมีตัว
ขี่ขึ้นเขาอะ บักกี้ขี่ขึ้นเขาโอเค
ไม่มีตัวตรงนี้อยู่
นี่แหละเอาบ้านนี้ก่อนก็ได้
มีบักกี้ขี่ขึ้นเขาแหละ ในบ้านมีพี่
เบียร์ล็อกฝั่งตรงข้ามให้หน่อยนะ
เออ มันขึ้นเขาไปแล้วไม่เหรอวะ
ฝั่งนี้นอกไปแล้ว ยัง เสียงรถอยู่หน้าเราเลยอะ
หน้าผมอะสองตัว
เมื่อกี้
ฝั่งตรงข้าม
หน้าเบียร์ตัวหนึ่ง
เบียร์เนี่ย
ตัวหนึ่ง
เปิดดูซ้ายหลังรถ
หลังรถตู้
สวย
มีที่บินเข้าวงด้วย
ปานดังนอกวงมา
เขามีปะมันเห็นคนเขามีเลยแต่
แต่วะ
ไม่ใช่มีคนยิง flare กันอะ มีรถเก็บอยู่
โอเค เนี่ยคันนี้แหละมั้ง
อ่า
ใช่ไหมตัว
เฮียแล้วยิงคนขับล่วงคนซ้อนบอกอ้าวกูไปไงเนี่ย
ครับ เฮียกระโดดลงแล้วกันนะเมื่อกี้
เช่นมีคนยิงแถวเนี้ยมักเหลืองพี่อะ
เอาไปคิดตามเลยเว้ย
เนี่ย flare กัน
บนเขาวะ อืม
รถจอดพี่เต้ บ้านนี้ ขับวนก่อนนะ มีคนมีคนชั้นสอง เห็นมันนะ
เย่
หายละ
สมองใครวะ
แต่มองมัน
มันเหรอ มกก็ไม่ทันแล้ว
ไป โอ้มีคนด้วย
จอดบนเนินจอดบนเนินใช่ใช่เห็นตัวเดียวลอย นั่นไง
ในนี้ในนี้ น่าพี่
ทิวลี่ทิวที่
ตัวเดียว
เอ็มสองสี่คูณแปดว่ะ
อืม โน่นโน่นข้างหน้าผม ตรงบันเทียเว้ย
อือหือ
ครับเดี๋ยวน้ำมันจะหมดแล้ว
อยู่นี่เหรอเธอ
เมื่อกี้มันเดินอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย exit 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 อืมดาวของแก้ว
สวย
สองสองอีกคู่เล่นหน่อยนะครับกับคู่หูของผม นะครับเดี๋ยวผมเอาคู่หูผมไป
มันใช้ยังไงอ่ะไอชูชีพ
กด
ก็กดที่โล่งๆอ่ะกดเหมือนไอเนี้ยกดเหมือนเนตอ่ะ เองเองเลือกไปลงที่สล็อตเนตแล้วก็กดปลาแต่ว่ามันต้อง กลางที่โล่งๆหน่อยอะ
เอาไว้พื้นที่โล่งๆ
ไม่สามารถใช้ได้อ๋อ
เออ
เฟสนี้ไม่สามารถใช้ได้แล้วปะ
จะใช่
เออเออใช่มันมันมัน
หรือใช้ได้อยู่
มันบอกว่าใช้ไม่ได้
เฟสนี้มันเล็กไปมันเล็กไปแล้วปะ มันได้ประมาณเฟสสี่มั้งเฟสสี่เฟสห้านี่มันเล็กไปแล้ว
ลองดิ แต่ตอนนี้ไอ้พวกนี้ทำอะไรกันอยู่
เนื่องจากการแข่งขันครบยี่สิบสี่นาทีมันบอกเงี้ย
สองถึงยี่สิบสี่นาที
อ๋อ ยี่สิบสี่นาทีก็
ใช่ปะ
ใช่ใช่
เออ
สองถึงยี่สิบสี่
เลยเลยแล้วไง แล้วไอ้ไอ้หกตัวนี่มันอยู่ไหนกันวะ
พี่วันเนียนอยู่ในบ้านไหนสักบ้านปะ
อืมเดี๋ยวพี่ดูข้างนอกให้
อ่ากูเจอแล้วบ้านชมพูหนึ่งตัว อาจจะเอ๋
โอ้ยแค่ลูกสองชาร์จมันเลยอ่ะ
ลองแฝก็ดุเกิน
ไม่รู้สองด้วย
อยู่ในเมืองหมดแล้วดูทรงอ่ะเชื่อข้างนอกไม่มีแล้ว
ผมว่างั้นนะว่าเวอร์เช็คบ้างอ่ะ
อ่ะโอ้เฮียบอทตาย ก็ปิดจับแล้วตอนนี้ ว่าจะเหลือสี่สาม
เฮ้ยใครพันเป็นเน็ตอ่ะ
ใครฉีกบันเดดอ่ะ
ใช่
เออทางไหนอ่ะไม่ใช่ตีเราแน่นอน
ไม่
มีคนนอนอยู่ บ้านเทพ
น็อก แค่น็อก
เป็นไรวะ
เห็นพี่เนตเช็คไประวัง ตุ่ม
ตุ่ม
มีบักกี้จอดด้วย
อืม
น้ำมันหมดอีก
นั่งนิ่งกันเกิน
หน้าผมเป็นคนเดิน ฝั่งนี้ ระเบิด
โอ้เนี่ย
เสีย
สุดโหด
เอ็งเอาเพนกวินมาจากไหนวะเทน
ซื้อในนั่นนะพี่ไอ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 อะไรวะตัวใหม่อะ ที่เป็นชุดเรียวๆอะ
ที่วางอะ สัตว์เลี้ยง
อืม
อีเวนต์อีเวนต์แล้วก็ชุดอะ
คนน่ารักเลย
ก็เหมือนคนอะ
ไก่อะ
เนี่ย สุดท้าย
ตัวท้ายมันตีบันเทปปะ
ใช่
อ่าใช่นะ ที่คนไทยตายวง เนินว่ะ
พี่เต้ไม่ตายโดนพี่เต้แน่
โดนกูแน่ โดนกูน่า
เสีย
อ๋อ
เฮ้ย
ครบแปดชั่วโมงแล้วกูก็กินไก่มิลามา
ธุรกิจตั้งเกือบสิบชั่วโมง
แกทำให้ฉันดูแย่
คือที่ไม่กินกลัวกลัวแบบจะไม่มีคอนเทนต์ไงคือจะไม่มีอะไรทำใช่ไหม
อืม ใช่